ไปอีกหนึ่งคู่ครับ แต่คู่นี้ไม่ใช่คู่ของความรักแบบฉันชู้สาวและหรือว่าคู่แฟนกันแต่ว่าเป็นมิตรภาพของคำว่าเพื่อนนั่นเองครับ สามสิบ ปีไม่มีอะไรทำร้ายคู่นี้ได้จริง ร่วมหัวจมท้ายด้วยกันมานะครับทำธุรกิจแล้วก็เคยประสบความสำเร็จจนสุดท้ายบริษัทเนี่ยก็ขาดทุน
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ยังมีมิตรภาพของคำว่าเพื่อนคือคู่ของพี่วิลลี่นะกับพี่เสนาหอยนั่นเองครับ
โหยคุณผู้ชมและคำว่าขาดทุนนะคือขาดทุนไป หนึ่งร้อยหก ล้านบาทนะ
โอ้โห
ไม่ใช่น้อยๆนะกับการที่ธุรกิจเป็นหนี้เป็นร้อยล้านน่ะแล้วทั้งสองคนน่ะเป็นเพื่อนกันก็จริงคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยนะหลายธุรกิจนะที่เป็นเพื่อนกันแล้วพอขาดทุนมีปัญหาเรื่องตัวเงินเรื่องอะไรส่วนใหญ่แตกหักกันนะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าคู่นี้เขาจับมือฝ่าฟันไม่ยอมเป็นบุคคลล้มละลายช่วยกันทำงานหาเงินมาใช้หนี้อ่ะ
ใช่ครับนะจนสุดท้ายก็สามารถปลดหนี้ได้นะครับแล้วก็มาเริ่มต้นธุรกิจอื่นๆ
ค่ะ
ทำร่วมกันอีกครับคือต้องยอมรับเลยนะฮะว่าเรื่องของธุรกิจเงินเงินทองทองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครทำให้มิตรภาพของคำว่าเพื่อนเนี่ยมันขาดไปเยอะแล้วแต่สำหรับพี่วิลลี่และพี่หอยบอกเลยว่าไม่สามารถทำลายมิตรภาพของคู่นี้ได้ครับ
ผมบอกว่าสิ่งแรกที่เราอยู่ด้วยกันได้คือเราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งชีวิตผมกับเขาคุยกันก่อนหน้านี้ตอนที่จะมีนี่คนละครึ่งลี่ชีวิตรวมอ่ะเอาเลยเต็มที่
คือผมกับหอยไม่เคยทะเลาะกันนะ ง่ายๆคืออันไหนที่มันมาแรงผมถอยเอาเลยเต็มที่เพราะฉะนั้นง่ายๆวิธีการที่จะเป็นเคล็ดลับเพื่อนรักที่ไม่ทะเลาะกันเลยคือ อย่าไปคุยกันอย่าไปคุยกัน
ใช่ครับใช่ครับ คุยกันน้อยมากอย่างที่วิลลี่พูดเหมือนเหมือนตลกนะไม่ต้องคุยกัน
ไม่มันก็เดินหน้า
แต่เวลาไม่เวลามีเรื่องอะไรเราก็คุยกันเลยบางทีก็ล้มเหลวบางทีอะไรก็มองหน้ากันแล้วก็พยักหน้ากันเอาใหม่แค่นั้นเอง
พูดง่ายๆว่าพี่เป็นเพื่อนรักเพื่อนตายคำนี้
ก็ไม่ถึงกับตายนะ
เพื่อนรักมันตายอ่ะโอเคมันตายอ่ะโอเค
ไม่ตายเราไม่ตายกัน
เราไม่ตายเราเป็นอมตะ
เราไปถือว่าเป็นเพื่อนรักไม่ต้องตายหรอกมันชีวิตเราไม่ถึงกับต้องทำอะไรให้มันตายหรอกจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็คิดถึงกันและกันแล้วก็จบ
เออ ใช่ เราและนายโลกทั้งใบให้นายคนเดียว
ต่างคนต่างพูดต่างคนต่างพูด
โอ๊ยตายแล้วพี่ๆคือเหมาะสมกับการเป็นเพื่อนรักกันจริงๆขนาดการให้สัมภาษณ์ยังเหมือนกันเลยอะ
เออ ใช่ อยากจะให้โมเมนต์เนี่ยมันถ่ายทอดถึงความผูกพันระหว่างคำว่าเพื่อนแต่พี่เขาทั้งคู่ก็ยังคงมีความตลกอะเนอะ
ค่ะ ใช
แล้วก็อืมเอาใหม่
่ โอ้ดีอ่ะเขาดูแบบดูไม่ท้อดูไม่ทิ้งกันดีอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่นะถ้าใครแบบใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผลกับคู่ของเราแล้วมันจะไม่ทะเลาะกันอ่ะด้วยความที่เขารู้จักนิสัยกันด้วยแหละ
<laughs> ครับ เออ ใช่มองตาก็รู้ใจต้องใช้คำนี้แหละคุณผู้ชมนะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆของคำว่าเพื่อนและกันเอาดูเป็นตัวอย่างเผื่อใครมีเพื่อนแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะครับ
เออ ใช่แล้วค่ะ